โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาต่อเรื่องการคูณนะครับเดี๋ยวครูจะไปแบบไวๆเลยการคูณอ่ะจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าการคูณทศนิยมเป็นยังไงนะลูกการคูณทศนิยมเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะเราจะไม่สนใจจุดแต่ว่าเราจะเอาจุดอ่ะมารวมกันไว้ก่อนเพื่อเราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบอ่ะ ตัว เขาเรียกว่าไงนะตัว ทศนิยมมันจะรวมกันเป็นกี่ตำแหน่งโอเคไหมโอเคยกตัวอย่างเช่น ข้อ ตัวอย่างที่7อย่างคูณกันเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าตัวหน้าเนี่ยทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยม3ตำแหน่งโอเคไหมครูเขียนไว้ก่อน3ทศนิยมกี่ตัวหลังทศนิยมกี่ตำแหน่งตัวคูณ2ตำแหน่ง เวลา เราเอาทศนิยมมาคูณกันเนี่ยเราจะไม่คูณพร้อมกับจุดเราจะไม่คูณพร้อมกับจุดทศนิยมแต่ว่าเราจะคูณ เอาตัวเลขเนี่ยเอาตัวเลขมาคูณกันอย่างเดียวเลขศูนย์ไม่เกี่ยวเอาตัวเลขมาคูณกันอย่างเดียวแล้วเอา หลักทศนิยมเนี่ยจำนวนหลักของทศนิยมเนี่ยมารวมกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าที่ออกมาทศนิยมจะกลายเป็นกี่ตำแหน่ง กลายเป็น5ตำแหน่งครับ โอเคไหม จะกลายเป็น5ตำแหน่ง เขียนแบบนี้ดีกว่า5ตำแหน่ง โอเคไหม แล้วเอาอะไรมาคูณกันก็แค่เอาตัวเลขมาคูณกันครับก็คือเอา51คูณกับ23โอเคไหมก็คูณเลย3คูณ1ได้3 3คูณ5ได้15ก็ตามนี้เลยนะครับทีนี้ พอเอา2ไปคูณก็ต้องเว้นตัวนี้ไว้ใส่0เว้นเอาไว้นะครับ2คูณ1ได้2คูณ1ได้2 2คูณ5ได้10โอเคไหมครับทีนี้ก็เอามาบวกกันเอามาบวกกัน3บวก0ได้3 5บวก2ได้7นะครับ1บวก0ได้1แล้วก็1บวกแล้วก็ดึง1ลงมา ก็เลยได้ 1,173 ทีนี้พอได้ 1,173 แล้วยังไม่ใช่คำตอบจริงๆใช่ไหมครับก็ต้องเอามาใส่เป็นทศนิยมก่อนก็ใส่ไปเลยทศนิยม5ตำแหน่งดูยังไงครับก็ตอนแรกจุดมันอยู่ตรงนี้ใส่ทศนิยมไป5ตำแหน่งเราก็เลื่อนเลย1 2 3 4 5แสดงว่ามี0ตรงนี้ตัวหนึ่งถูกไหมครับก็จะได้ 0.01173 โอเคไหมง่ายมากเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ มาดูตรงนี้ อุ้ยครูขาแล้วถ้าสมมติว่าเจอเป็นค่าลบแบบนี้ล่ะคะเหมือนเดิมทศนิยมคล้ายๆกับจริงๆหลักการคูณ ทศนิยมกับจำนวนเต็มคล้ายๆกันก็คือถ้าลบเจอลบเป็นอะไร ลบเจอลบเป็นบวกครับ เขียนไว้ได้เลย ลบคูณกับลบเป็นอะไร ลบคูณกับลบเท่ากับบวกถูกไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วว่าลบคูณกับลบเป็นบวกเราก็ไม่ต้องไปใส่เครื่องหมายลบรอเอาไว้ใช่ไหมครับเราก็เอาตัวเลขอะมาคูณกันได้เลยทีนี้เรามาดูก่อนจำนวนหลักอันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งตัวแรกทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่ง อันที่2ทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเวลาเอามารวมกันคำตอบสุดท้ายจะต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง โอเคไหมครับ เราก็จัดเลยคูณเลย 174 คูณกับอะไรลูก คูณกับ 96 ไม่ต้องเอา0ไม่ต้องเอาทศนิยมอะไรมาใส่เลยนะครับ6คูณ4ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 โอเคไหมครับ6 7 เท่าไหร่ครับ6คูณ7ได้เท่าไหร่6 7 42 ทด 2 เป็น 44 ใส่ 4 ทด 4 6คูณ1ได้6คูณ1ได้6 6บวก4เป็น 1,004 โอเคนะครับ ทีนี้ใส่0เว้นไว้ตัวหนึ่ง9คูณ4ครับ9คูณ4ได้9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 โอเคไหมครับ โอเคนะ9 7 63 ทด 3 เป็น 66 9 7 63 ทด 3 เป็น 66 ใส่ 6 ทด 6 9 1 9 ทด 6 เป็น 15 โอเคไหมครับ โอเคนะครับ พอบวกกันเลยได้เท่าไหร่ลูก พอบวกกันเลยได้ 4 0 ใช่ไหม4บวก4บวก6เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 6บวก0ได้ 6 ทด 1 เป็น 7 นะครับ 1บวกกับ 5 เป็น 6 แล้วก็ 1 เลยได้เท่าไหร่ 1 6 7 0 4อ่ะเขียนไว้ก่อน 1 6 7 0 4 แต่ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งเราเริ่มเลย 1 2 3 เพราะฉะนั้นทศนิยมครับจะอยู่หน้าเลข 7 เลยตอบ 16.74 คำตอบออกมาเป็นค่าบวก เพราะว่าลบคูณลบเป็นบวก โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าเจอเคสอื่น เช่น เคสข้อ 3 เนี่ย มันเป็นลบกับอะไร ลบกับค่าบวก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลบคูณกับบวกได้อะไร ลบคูณบวก คูณอยู่กับบวกได้อะไร ได้ค่าลบครับ โอเคไหมครูจะให้ดูแค่นี้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าหนูก็เอาไปคูณกันได้นะครับ ลบคูณลบเป็นบวก ทีนี้มาดูตำแหน่งบ้าง อันนี้กี่ตำแหน่ง ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ตัวที่ 2 ที่คูณทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น2บวก2ทศนิยมที่ออกมาได้จะเป็น 4 ตำแหน่ง โอเคไหม พอคูณกันก็ใส่ไปเลย 4 ตำแหน่ง โอเคไหมครับ การคูณก็ประมาณนี้